ดูชาวบ้านที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีหวาดผวานะคะเพราะว่ามีคนร้ายหลายคนด้วยนะคะบุกเข้าไปแทงเจ้าของสวนยางเสียชีวิตแล้วก็มีลูกน้องคนสนิทเนี่ยบาดเจ็บสาหัสขับรถไปขอความช่วยเหลือค่ะ
คนแทงอยู่ไหนอ่ะ โอ้โหสติเงียบแล้ว โอ้โห สติ ไม่ตอบสนองแล้วอ่ะ
เนี่ยค่ะเป็นช่วงที่คนงานสวนยางพาราร่ำไห้เลยแล้วก็เข้าไปดูร่างนายกิติอายุ53ปีที่เป็นเจ้าของสวนยางพาราหลังถูกคนร้ายแทงตามร่างกายหลายแผลขาสองข้างก็ถูกมัดด้วยเสื้อยืดนะคะเหตุเกิดที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นกระท่อมอยู่ในสวนยางนอกจากนายกิติแล้วค่ะยังมีนายพรชัยซึ่งเป็นลูกน้องนายกิติก็ถูกคนร้ายแทงได้รับบาดเจ็บไปด้วยอีกคนนึงนะคะนายพรชัยเนี่ยหอบร่างที่บาดเจ็บขับรถของผู้ตายออกไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเพื่อให้นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ครับ ครับ โอ้โห โหดมากคุณผู้ชมครับหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.นาดีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเพื่อเก็บหลักฐานชาวบ้านบอกว่าช่วงกลางดึกได้ยินเสียงรถขับไปจอดบนถนนหน้ากระท่อม
ค่ะ
หลังจากนั้นคนร้ายในรถมีประมาณ 4-5 คนเดินเข้าไปในกระท่อมแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกัน ไม่นานคนร้ายวิ่งขึ้นรถหลบหนีไปส่วนนายพรชัยลูกน้องของผู้เสียชีวิตก็พยายามขับรถหนีไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้ไปแจ้งตำรวจแล้วก็พาตัวเองส่งโรงพยาบาลนะครับ
ได้ยินอยู่ได้ยินเสียงแบบไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันแต่รู้ว่าทะเลาะกันนี่แหละยังบอกกับน้องอยู่ว่าต้องมีคนเจ็บประมาณแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วรถคันเนี่ยคนเจ็บอ่ะเขาก็ถอยออก
รถที่
คันของคนตายอ่ะรถคนตายเขาพยายามจะถอยออกแล้วล้อมันฟรีก็ยืนดูกันอยู่พอหลุดพ้นตรงนั้นไม่ได้เขาก็ขี่ไปอย่างไวเลยไม่รถของคนตายแต่คนเจ็บอะขับออกเหมือนเขาจะขับไปหาคนช่วย
ทีมข่าวนะคะไปสอบถามนายจักริดในผลดีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากการท้าทายกันทางโซเชียล
ครับ
โดยช่วงเกิดเหตุนายพรชัยลูกน้องของผู้เสียชีวิตถูกกลุ่มคนร้ายบุกเข้ามารุมกระทืบแล้วก็แทงจนได้รับบาดเจ็บก่อนนายกิติเห็นก็วิ่งเข้าไปช่วยเลยเกิดการชุลมุนกันขึ้นแล้วก็ในที่สุดถูกแทงจนเสียชีวิตนะคะสำหรับนายกิติผู้เสียชีวิตค่ะเคยไปทำงานที่กรุงเทพมาพักหนึ่งแล้วก็กลับมากรีดยางที่สวนยางของแม่ค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะชุดสืบสวนสภ.นาดีก็ลงพื้นที่หาเบาะแสของกลุ่มคนร้ายเลยนะคะจนช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ได้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาแล้วนะคะ
ก็ถือว่าทำงานไวนะครับคุณผู้ชมครับตำรวจสภ.นาดีจับกลุ่มคนร้าย3คนประกอบด้วยนายอัครชัยนะครับอายุ30ปีคนนี้เป็นมือมีด
ค่ะ
นายธนทัศน์อายุ20ปีและก็นายสาภาพอายุ27ปีเบื้องต้น มีบางรายรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริงแต่บางคนเนี่ยยังภาคเศษอ้างว่าไม่ได้แทงครับทั้งหมดอ้างแบบนี้สาเหตุเกิดจากพรชัยซึ่งเป็นลูกน้องของผู้เสียชีวิตเป็นหนี้ค่าสนุกเกอร์เพียงหลักร้อยบาท
อืม
แต่มีการท้าทายกันในโซเชียล
ค่ะ
อ้าวใครแน่ใครอะไรอย่างเงี้ยท้าทายกันไปท้าทายกันมาเลยบุกมาตามคำท้าซะเลย
ค่ะ
แล้วก็มีปากเสียงเถียงกับนายพรชัยก่อนจากนั้นก็มีการชักมีดแทงพรชัยจนบาดเจ็บ
อืม
ส่วนนายกิตินายจ้างไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพียงแต่เขาเข้าไปห้าม
อืม
3คนนี้ไม่รู้ว่าใครแหละก็เลยแทงสวนจนเขาเสียชีวิตครับ
ใช่ผมยกไปตีผมตีไม่
แล้วยังตีไม่ได้เพราะมันติด
ใช่ผมยกไปตีผมตีไม่ได้ผมก็ตีอย่างเงี้ยผมเลยจับตีอย่างเงี้ย
ยกค้างไว้ก่อน ยกค้างไว้ก่อน แล้วยังตีไม่ได้เพราะมันติด
ใช่ผมยกไปตีผมตีไม่ได้ผมก็ตีอย่างเงี้ยผมเลยจับตีอย่างเงี้ย
ยกค้างไว้ก่อน
เอาเบื้องต้นนะคะตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนานะคะกับทั้ง3คนเพราะว่าแม้บางคนจะไม่ได้ร่วมลงมือแต่ก็ไปด้วยกันนะคะตอนแรกเนี่ยมีการระบุว่าคนร้ายมีด้วยกัน
ครับ
4-5 คนแต่ว่าการสอบสวนพบว่าอีก2คนเป็นผัวเมียที่ขับรถมาให้คนร้ายเท่านั้นไม่ได้รู้เรื่องการก่อเหตุก็เลยกันเอาไว้เป็นพยานแทนค่ะ
อ๋อ เกิดเรื่องเศร้าเลยนะคุณผู้ชมครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ